วันนี้เรามาแชร์อะไรดีๆกันหน่อย เรื่องนี้คือกฎจักรวาลและความสำเร็จ ที่บอกเลยว่าถ้าเข้าใจมันช่วยให้ชีวิตเบาขึ้นเยอะ เพราะอะไรรู้ไหม ทุกอย่างในจักรวาลมันดึงดูดกันตามพลังงาน คิดแบบไหนทำแบบไหน เราก็ดึงดูดแบบนั้นกลับมา มาดูกันสิ กฎแรก ศักยภาพอันบริสุทธิ์ จริงๆแล้วเราทุกคนมีศักยภาพเต็มที่อยู่ในตัวนะ แค่ต้องหยุดวุ่นวายบ้าง ฟังเสียงตัวเองแล้วเชื่อมกับความนิ่งข้างใน กฎที่2 การให้และการรับ ให้ก่อนแล้วมันจะกลับมาแบบไม่คาดคิดเลยล่ะ ให้ด้วยใจนะ ไม่ต้องคำนวณ กฎที่3 กรรม อันนี้ง่ายมาก หว่านอะไรได้แบบนั้น ทำดีได้ดีจริงๆนะ กฎที่4 ความพยายามน้อยที่สุด อะไรที่เป็นธรรมชาติมันจะไม่ฝืนเลย ไม่ต้องเหนื่อยเกินไป แค่ไหลไปกับมัน กฎที่5 ความมุ่งมั่นและความปรารถนา ตั้งใจอยากได้อะไร แต่ไม่ต้องหมกมุ่นเกินไป ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองแบบสวยๆ กฎที่6 การปล่อยวาง เลิกพยายามควบคุมทุกอย่างนะ ปล่อยให้จักรวาลจัดการบ้าง กฎสุดท้าย ธรรมะและเป้าหมายชีวิต เราทุกคนเกิดมาพร้อมภารกิจของตัวเอง แค่หาให้เจอ แล้วเดินตามทางนั้นแบบเต็มที่ แล้วก็ยังมีอีกนะ 7 กฎทองของการ manifest ชีวิตในฝัน คือตั้งเป้าให้ชัด ขจัดความกลัว ปรับพฤติกรรมให้ตรงกับสิ่งที่อยากได้ ยอมรับบททดสอบ ขอบคุณในสิ่งที่มี เปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจ และที่สำคัญศรัทธาในจักรวาล เพราะทุกอย่างจะมาหาเราในเวลาที่เหมาะสมที่สุด เอาล่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะ แล้วมาคุยกันว่าชีวิตมันง่ายขึ้นจริงหรือเปล่า ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วเจอกันใหม่